รีวิว Ichiban kuji The Ginyu Force นะครับผมหรือว่าแก๊ง Ginyu นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นรางวัล B นะครับหัวหน้าทีม Ginyu นะครับผมด้านหน้ากล่องครับ ด้านข้างนะครับผมก็เป็นรูปตัวละครเนาะ Ginyu นะครับ ด้านหลังครับ ข้างหนึ่งก็จะเป็นรูปทีมนะครับผม ประมาณนี้ ด้านบนนะครับภายในกล่องจะมีทั้งหมด3ชิ้นส่วนนะครับผมจะเป็นส่วนบนส่วนล่างแล้วก็ก้อนค้ำนะครับ ลักษณะของ figure ตัวนี้นะครับผมรายละเอียดของ figure นะผมขออนุญาตถอดก้อนค้ำนะครับผม จะมี Scouters ด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถถอดได้นะครับผมจะเป็นหัวหน้าทีม Ginyu นะ มีเขาสองข้างนะครับสีดำรายละเอียดของ หัวก็จะเป็นเส้นเลือดขึ้นประมาณนี้นะครับผม ด้านหลังด้วยนะครับ นี่ ตรงอกก็จะมีสัญลักษณ์ทีม Ginyu นะครับผมก็เป็นชุดเกราะนะอันนี้ ยูนิฟอร์มก็จะเป็นชุดเกราะนะครับผมเกราะส่วนบนเกราะส่วนล่างนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแค่กางเกงชั้นในนะ นี่ แล้วก็มีเกาะแขนนะครับผมข้อมือปิดข้อมือ แล้วก็ตรงข้อเท้านะครับ ส่วนรายละเอียดการลงสีก็ใช้ได้นะตัวนี้ สีตามลำตัวก็จะมีการลงเงาให้นะครับ จะลงตามรายละเอียดของกล้ามเนื้อเลย ที่เป็นเส้นตัดทั้งหลายนะครับคือจะมีการลงไฮไลท์ลงเงาหมดเลยนะครับ นี่ จะเห็นค่อนข้างชัดเลยเนาะ ส่วนขาด้วยนะครับ ชัดมากอันนี้ชัดมากๆเลย อันนี้ไม่ใช่เงาธรรมชาตินะครับผมเป็นการลงสีของเขานะครับ ส่วนเกราะ ก็จะมีการลงสีเข้มตามขอบนะครับ อย่างส่วนไหล่ก็ เนี่ยขอบๆเนี่ยจะเข้ม นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีอ่อนกว่านิดนึง แต่ส่วนที่เป็นสีดำนี่คือจะเป็นดำด้านเลยนะครับดำล้วนเลยเนาะ ส่วนกลางของเกาะนะครับสีดำ แล้วก็กางเกงของเขาด้วยนะ แล้วก็ส่วนนี้ ข้อมือข้อเท้านะครับผมก็จะเป็นดำล้วนเลยนะครับมาวัดส่วนสูงกันครับ ตัวนี้สูงประมาณ26เซนนะครับผม โอ้ย วัดจากพื้นถึงปลายเขาตรงนี้นะ26 เซนนะครับ ถือว่ากลางๆเนาะชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าสะสมไว้นะครับทีม Ginyu เนาะก็จะมี Ginyu มีบาต้ามีจีดมีรีคูมมีกลูโดนะครับผม สำหรับไอเดียการจัดโต้นะง่ายๆเลยครับจัดตามนี้เลยครับ แค่วางตามนี้คือก็สวยเลยนะครับผม5ตัวเนาะ โอเคสำหรับ Ginyu ชุดนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆสามารถติดตามได้ที่เพจ DB TOYS MODEL เช่นเคยนะครับผมมาเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ